ผลการเรียนของลูกดีขึ้นครับ เทคโนโลยีสมัยนี้มหัศจรรย์จริง ๆ ครับ
ความรวดเร็วแม่นยำและถูกต้อง คือหัวใจในการแข่งขันทางธุรกิจ ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ช่วยให้ผมจัดการกับสิ่งเหล่านี้ง่ายขึ้น
ซอฟต์แวร์จะเป็นส่วนที่จะช่วยให้การเรียนการสอนนั้นง่ายขึ้น และจะทำให้มีการพัฒนาการเรียนการสอนให้กับผู้ที่เรียนได้นำไปใช้ปฏิบัติวิชาชีพในอนาคตได้อย่างดีครับ
บริษัท ThaiSoftware นะครับได้ก่อตั้งมาเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ โดยผมและทีมงานที่เรามีประสบการณ์ทางด้านการทำซอฟต์แวร์มาโดยตลอดนะครับ ถึงแม้ว่าซอฟต์แวร์ที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยจะมีอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะมีซอฟต์แวร์เพื่อให้คนไทยได้ใช้และก็เหมาะสมกับนิสัยของคนไทยครับ ซอฟต์แวร์ที่บริษัท ThaiSoftware จำหน่ายนะครับ จะมีอยู่ สาม กลุ่มหลักๆนะ กลุ่มแรกนี่จะเป็นโปรแกรมทางด้านพจนานุกรม จะเป็นโปรแกรมที่มีผู้ใช้จำนวนมากที่สุดนะครับ สำหรับซอฟต์แวร์กลุ่มที่สองก็จะเป็นซอฟต์แวร์ทางด้านพวกสื่อการศึกษาทั่วไป สำหรับซอฟต์แวร์กลุ่มที่สามจะเป็นซอฟต์แวร์ทางด้านระบบบัญชี ในบรรดาซอฟต์แวร์ทั้งสามกลุ่มเนี่ย ซอฟต์แวร์ระบบบัญชีเนี่ยเป็นซอฟต์แวร์กลุ่มที่มีความยากในการพัฒนามากที่สุดเลยครับ เมื่อทางบริษัทตัดสินใจว่าเราจะทำระบบบัญชีนะครับ ทีมงานเนี่ยจะต้องมีความเชี่ยวชาญทางด้านระบบบัญชี แล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ทีมงานที่เชี่ยวชาญทางด้านระบบบัญชีเนี่ยจะทำการวิเคราะห์ว่าระบบบัญชีที่เราจะทำเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นกี่ส่วน ส่วนของทีมงานทางด้านโปรแกรมก็จะวิเคราะห์ว่าโปรแกรมที่เราจะนำมาใช้ในการพัฒนาตัวนี้จะใช้ซอฟต์แวร์ตัวอะไร
เอาอะไรนะอันรถป่ะครับ
มีเนี่ยเลือกเอาเลยเนี่ยตรง
ก็เลือก
ไอดิ่งนี่มันมีมันมีแบบแบบไหนบ้างครับแบบว่าไทยอังกฤษ
กลาง
อืมมันอันเดียวกันหมดเลยเหลือแต่ว่าจะเอาอันไหน
มีนั่นน่ะไอ้ จะเอากี่แผ่น
แค่นั้น ถ้าเยอะแล้วเดี๋ยวเออลดให้แต่ลดให้นิดเดียวนะไม่ถูก
ไม่ให้ร้านเจ๊เจ๊ ไปตรงนู้นอ่ะ เนี่ยแหละไอ้นั่นน่ะไอ้ล่าสุดแล้ว
ไม่มี
มันมีมันมีแบบแบบไหนบ้างครับแบบว่าไทยอังกฤษ
ไอ้ที่ถืออยู่นั่นน่ะ อะไรจ๊ะ
นอกจากความยากลำบากของขั้นตอนการผลิตซอฟต์แวร์แล้ว ปัจจัยที่สำคัญที่สุดอีกประการหนึ่งคือการใช้ปัญญาในการลงทุน จะเห็นได้ว่าในโลกปัจจุบันธุรกิจมีการแข่งขันสูง จะต้องใช้สติปัญญาและความสามารถเป็นพื้นฐานในการลงทุน เช่นเดียวกับการลงทุนทางด้านสินทรัพย์ทางปัญญาของการพัฒนาซอฟต์แวร์
เมื่อทีมงานทั้งสองนะครับได้ข้อมูลมาก็จะนำมาประชุมร่วมกันนะครับเพื่อกำหนดกรอบและเป้าหมายของการทำซอฟต์แวร์ระบบบัญชี หลังจากนั้นทีมงานก็จะนำเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาออกแบบเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานบนคอมพิวเตอร์จริงๆ นักพัฒนาเนี่ยก็จะนำไปให้โปรแกรมเมอร์ในการเขียนโปรแกรมตามที่ออกแบบไว้ หลังจากที่มีการเขียนโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการทดสอบภายใน ถ้ายังมีสิ่งผิดปกติอีก ก็จะนำโปรแกรมนี้ไปแก้ไขปรับปรุงใหม่นะครับ ทดสอบอีก แล้วก็ปรับปรุงอีก จนกว่าการทดสอบภายในเนี่ยจะไม่พบข้อผิดพลาดแล้ว
ผมพยายามเขียนโปรแกรมให้มี bug น้อยที่สุด
จะได้วันไหน เพราะอย่างเงี้ยลูกค้าก็ไม่ยอม ก็จะต้องมี complain มาตลอด
ผมตั้งใจแล้วนะครับ แต่มันมัน
อืม
ผมว่าต้องมีคนช่วยผมสักหน่อยอะ ถ้าผมทำคนเดียวอย่างนี้มันงานหนักไปนะครับ มันไม่ไหว
หลังจากที่เราได้นำโปรแกรมไปให้ลูกค้าทดลองใช้แล้วนะครับ เราจะนำความต้องการของลูกค้าที่โปรแกรมเราอาจจะยัง support ไม่ได้นะครับ หรือว่ามีจุดผิดพลาดต่างๆในโปรแกรมนำมาปรับปรุงโปรแกรมใหม่ ทำอย่างนี้วนซ้ำจนกว่าโปรแกรมจะออกมาดีที่สุดนะครับ หลังจากที่เรามีความมั่นใจแล้ว เราจะนำซอฟต์แวร์ตัวนี้ออกจำหน่ายนะครับ ให้กับลูกค้าใช้งานจริง ซึ่งเมื่อมีลูกค้านำไปใช้งานจริงเนี่ย แล้วมีความต้องการหรือพบข้อผิดพลาดต่างๆ เราก็จะมีการนำซอฟต์แวร์ตัวนั้นมาปรับปรุงตามความต้องการของลูกค้าใหม่ ซึ่งจะเห็นได้ว่าซอฟต์แวร์ที่เราทำเนี่ยจะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่มีวันสิ้นสุด ผมและทีมงานขอขอบคุณทุกๆท่าน แรงสนับสนุนจากท่านจะเป็นกำลังสำคัญที่ให้พวกเรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ซอฟต์แวร์ที่มีประโยชน์สำหรับคนไทยต่อไปครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนพวกเราในการสร้างสรรค์ซอฟต์แวร์ใหม่ๆ ด้วยการสนับสนุนซอฟต์แวร์ที่มีลิขสิทธิ์ถูกต้อง ขอบคุณมากครับ
สำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนในการใช้ซอฟต์แวร์ถูกต้องลิขสิทธิ์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ทำให้พวกผมมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น ขอบคุณครับ
ช่วยกันสนับสนุนซอฟต์แวร์ที่มีลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่ออนาคตที่ดีของทุกๆคนครับ
หากเราช่วยกันลดการละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ลง อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทยก็จะดีขึ้น ส่งผลให้เกิดการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ
ทุกธุรกิจต้องมีผลกำไร การที่เราช่วยกันสนับสนุนผู้ผลิตซอฟต์แวร์ ก็จะทำให้ผู้ผลิตนั้นมีผลกำไรจากการประกอบการ เราจะได้มีซอฟต์แวร์ใหม่ๆ เพื่อเป็นเครื่องมือช่วยในการวัดผลประกอบการของเราให้ดีขึ้น
การซื้อซอฟต์แวร์ที่ถูกลิขสิทธิ์เพียงหนึ่งแผ่น ยังไม่สามารถทำให้ผู้ผลิตพ้นจากการขาดทุนได้ การที่ผมได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก ก็จะทำให้ลูกได้เห็น และภาคภูมิใจในตัวผม ในสายตาของเขา ผมก็จะเป็นฮีโร่ แต่ทุกๆคนก็เป็นฮีโร่ให้กับตัวเองและคนรอบข้างได้ มาร่วมกันสนับสนุนผู้ผลิตซอฟต์แวร์ โดยการซื้อซอฟต์แวร์ที่มีลิขสิทธิ์ถูกต้อง